ว้าว เฮีย โอ้เฮีย เฮีย Hello yo ให้ทุกคนนะครับเป็นผมดีอาร์ดอกเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้นะครับวันดีปีใหม่ไม่ใช่นะ <laughs> วันนี้นะฮะผมก็จะได้ทำรถที่ผมอยากจะทำมา สักทีครับว่าคลิปที่แล้วเรารัดคิวให้เจ้าเซริก้านะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมา เอารถที่ผมอยากจะทำแล้วเป็นรถที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมจะทำคันนี้นั่นก็คือเจ้า Toyota Toyota จี อาร์ Supra Mark ห้าแล้วไม่ใช่ Mark สี่อะผมไม่ทำไมผมไม่ซื้อ Mark สี่เพราะ ผมไม่ได้ชอบเลยนะสำหรับไอ้ Supra Mark สี่ผมชอบ Mark ห้ามากกว่าแล้วก็เป็นรถสปอร์ตใกล้เคียงคำว่าสปอร์ตที่สุดแล้ว <laughs> แต่ว่า โอเค Supra นะครับผมจะเอาเป็นตัวไม่เปิดเหม่งเป็นตัวคูเป้ตัวเปิดเหม่งผมไม่ชอบเลย มันไม่สวยอะ น้ำหนักรถเพิ่มขึ้นด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวไม่เปิดเหม่ง นะครับสองร้อยสามสิบห้าเหรียญทองนะครับก็ วันหนึ่งก็ได้นะสองร้อยสามสิบห้าเหรียญทองโอเคไปไปดูเลย เชด โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันมันก็ดิฟแล้วอะนี่ขนาดยังแบบไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยอะมันดิฟแล้วแล้วอะ ไปดูรอบคันดิ คันนี้อุ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยนะเนี่ย ล้อใส่ขอบยี่สิบน่าจะไหวอยู่ มีดักเทลตูดเป็ดข้างในรถ ซูม ข้างในรถอ๋อมีจอด้วยอ๋อมีจอทันสมัยอยู่นะเพราะมันน่าจะเป็นรถคันที่ใหม่ที่สุดละที่ในเกมนี้เอาเข้ามาหมายถึงแบบเป็น generation ใหม่นะเออ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง top speed กันเลยฮะ โอ้แต่รถมันโอ้โห drift มากเลยตูดคือแบบรอบจัดมากเลย เฮ้ยเลี้ยวดีอยู่นะหรือเป็นเพราะรถยังไม่แรงวะเลยแบบดูเลี้ยวดีผมจะเอาแค่คลาสสี่พอนะ ดูดิโอ้โห โอ้ข้างในคือแบบใหม่มากเลย โอ้สองร้อยบวกอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกียร์เยอะเฮ้ยอุ้ยเกียร์เยอะมากเลยเมื่อกี้แปดเกียร์เลยเหรอ อุ้ยแป๊บนึงต้องลองนะต้องลองโอ้ เครื่องเดิมไม่น่ากดหมดหรอก อืม โอ้ยเฮีย แต่ไม่ถึงสามร้อยแน่ๆประมาณสองร้อยเจ็ดอ่ะ ให้สุดประมาณสองร้อยเจ็ด มีทั้งหมดแปดเกียร์โอ้ย เฮียจะมีแบบไหนรองรับไหมเนี่ยแบบเล่นนานๆเงี้ยไม่รู้ว่า map class ห้าไหวไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนถ้าเกิดตังค์ผมถึงเดี๋ยวผมขึ้นคลาสห้าแล้วทำรีวิวแยกให้ อืมได้ประมาณสองร้อยหกแหละคงได้ไม่เยอะกว่านี้อ่ะอันนี้เดิมๆอืมประมาณไม่เกินสองร้อยหก พอขึ้นเกียร์แปดมีก็เหมือนมีมันเกียร์ไว้ไหลเฉยๆเกียร์แปด ดูดิรถมันเลี้ยวดีมากนะหนึบมากเลยนะดูดิ อุ้ยรถมันหนึบมากครับผมไม่แตะเบรกเลยนะผมเร่งอย่างเดียวอ่ะอุ้ย <laughs> เฮ้ย โอเค เฮ้ยผมชอบอ่ะ อุ้ยชอบชอบเลยบอกเลยว่าชอบเลย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยชอบอ่ะชอบเลยเนี่ย ชอบจริงจังด้วย อุ้ย ไปครับไปแต่งสวยแต่งงานมาเลยฮะ อ่าเราจะขับไปสดๆนี้เราจะไม่ตัด <laughs> ว่าเด้งไงถ้าเราแรงมันต้องเด้ง อู้รถเลี้ยวดีมากเลยอะ เด้งไงว่าเด้งยังไงก็เด้ง เฮ้ยไม่เด้งว่ะเลยเชื่ออ่ะวันนี้คิด C B W นี่เดิมๆนี่ของ C ว้าว สวยไหมสวยนะอุ้ย ไฟท้ายสวยมากเลยไฟท้ายสวยอู้ C B W สวยมาก อู้ อันนี้เป็นแบบรถตีโป่งอะอันนี้เฉยๆนี่อุ้ยแต่ท้ายสวยผมชอบท้ายท้ายแบบท้ายทำดุมากเลยดูดิพวกไอช่องลมอะไรพวกเนี้ย แต่โอ้ตอนนี้คือแบบ ซี บี ดับเบิลยู อะ ซี บี ดับเบิลยู ผมชอบไฟท้ายอะอ่ะบักอีก บัก บัก <laughs> อ่ะกลับมาแล้วเนี่ย ซี บี ดับเบิลยู ไฟท้ายสวยมากเลยมันน่าจะเปลี่ยนแยกได้อะ รู้จักหูชุดนี้คือดุมากนะของมิเชลอะมิเชล เพราะอันนี้เฉยๆอันนี้รถแดกรถแดกแบ็กแมนเลยเนี่ยเฮ้ยดูว่าผมจะแต่งแบบแนวแบ็กแมนดีว่าคันนี้ เออ ไอ แอน ที ว่า ไอ แอน ที ผมไม่ชอบเลย ไม่อะไม่ผ่านเลย ไอ แอน ที ผมไม่มีแบบให้เสียตังค์เหรียญทองเลยเหรอคันนี้ เฮ้ยแต่เกิดให้ชอบจริงๆนะ ซี บี ดับเบิลยู อ่ะแต่ผมขอลองเป็นในนี่ก่อนมิเชลได้ก่อน โอ้โห ซี บี ดับเบิลยู มันสวยกว่าเป็นเชลหลังตูดทำสวยไงไอ้ท้ายพวกนี้ทำสวยพวกแอโร่ไอ้ช่องลมช่องลมพวกนี้ทำสวยดีไง เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นะที่เหลือเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนได้ อาร์ เอ็น ที กับสต็อก อืม กลับมาชุดเดิมไฟหน้าไฟหน้าเปลี่ยนได้ เปลี่ยนใหม่นะ <laughs> เปลี่ยนเพื่อ เพื่อ กูต้องเสียตังค์แปดพันเพื่อไอ้ของแค่นี้นะไอ้ชิ้นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมชิ้นนี้ชิ้นนี้ เนี่ยเสียตังค์แปดพันเท่านี้ จะเปลี่ยนเป็น เอาไงเอาเป็นโปรเจคเตอร์หรือเอาเป็นแบบ แอล อี ดี อะ โปรเจคเตอร์แล้วกันนะ นี่ไฟท้ายเปลี่ยนได้โหนี่เลย กระจก โหจะไปฟาดหัวใครเนี่ยตัวนี้เนี่ย เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะอันนี้เหมือนบิ๊กไบค์อะเหมือนมออ๋อนี่เป็นกล้องเฮ้ยกระจกเฮ้ยแม่งล้ำว่ะเหี้ยโคตรล้ำเลยนะ เฮ้ยรถล้ำมากเลยพอนี้แล้วกันแม่งล้ำดีว่ะเฮ้ยมันเป็นกล้องนะเนี่ยกระจกหลังอะเป็นกล้องเลยอะ ไอ้ดูสปอยเลอร์สิ อ๋ออันเดิมอะดีละ โอ้โหท่อคือรูเบลเลอร์อะเดี๋ยว แม็กเหรอผมไม่ชอบแม็กนี้ว่ะ แต่มันก็อันสุดท้ายนี่ว่ะอันนี้ อืม อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะไป เฮ้ยผมชุดแต่งสวยมากเลยอะเท่อะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมหลังคาได้ไงเนี่ยหลังคามีเปลี่ยนไหม เอ่อ เอาไหมอ่ะ มันเหมือนจะเท่ เท่กว่าเดิมไหมเอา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 ด้วย <laughs> เปลี่ยนทั้งคันนะเปลี่ยน body kit รอบคันเลยครับไม่มีอะไรของเดิมเฮ้ยเอ้ยอยากได้รถแบ็คแมนจริงอะ <laughs> กูอยากได้รถแบ็คแมนจริงอะเนี่ยคันเนี้ย เนี่ย เนี่ย รถแบ็คแมนอะโอ้โหตูตูคือตูกูจะเอาสีดำเพราะไฟท้ายอะไฟท้ายก็แบบไม่เหมาะกับสีดำมากเลยคันเนี้ย เชี่ย กระจกเปลี่ยนให้ด้วย อุ้ยมันเปลี่ยนได้เยอะจังวะคันนี้ แต่ก่อนอื่นนะ คิดอยู่ว่าถ้าเกิดข้างอันนี้ผมจะเอาเป็นสีทองจะดำทองหรือดำแดงเหมือนเดิมนะผมมีรถดำแดงเยอะมากเลย เฮ้ยก็อยากได้แบบวัยรุ่นดูไบแล้วดำทองคันนี้ขอเป็นดำทองอย่างนี้แล้วนะ เออขอลองดำทองสักคันหนึ่ง เออกระจกผมเป็นสีทองด้วยมัน work ป่าวะ อืมรถจะได้ดูแบบมีอะไรหน่อยแต่ถ้าเกิดขับ ไม่แต่เกิดดูจากข้างหน้ามันก็ได้นะแต่ดูข้างหลังไม่ work ป่ะ ไม่ work ไม่ work ไม่ work กระจกไม่ work เฮ้ยเท่ว่ะ ข้างหน้าโอ้โหเปลี่ยนยกชุดนี้เลยเหรอ ไม่ข้างหน้าแล้วกันให้เปลี่ยนยกชุดอย่างนี้ก็จะเท่มากเลยอะผมขอแค่นี้แล้วกันนะดำทองแค่นี้ กูคือท้ายกูชอบท้ายมากเลยท้ายสวยมากสปอยเลอร์เปลี่ยนสีได้เหรอ เอาไหมเอาแค่นี้มันจะได้แบบเออมีสีทองทำแซงมาแบบเออเออนี่แหละ แล้วสี่ล้อฮะเหมือนเดิมว่าผมมีเฉดสีเดียวฮะสี่ล้อ ถ้าเกิดแบบเป็นน้ำตาลไง เออนี่ไงเออสีนี้สวยน้ำตาลโครเมียมเนี้ย จะเป็นแบบสีแบบไม่ไหม้นะเป็นแบบน้ำตาลทองไม่ไหม้หน่อย โอ้อยากเปลี่ยนสีไฟหน้ามากเลยเปลี่ยนไม่ได้เสียใจ เฮ้ยแต่เท่ผมชอบนะเท่มากเลยดูดิ เชี่ย เท่จอด โคตรเท่ทุกคน กูบอกเลยโคตรเท่ โอ้โห โอ้ย ว้าว โอ้ แบทโมบิลบอกเลยเท่มากอะ โคตรเท่ดูท้ายดูท้ายท้ายโคตรเท่อะ ต้องรอดูไฟท้ายตอนกลางคืนนะ ถ้าเกิดไฟถอยหลังไฟไหน เอาไฟถอยหลังไฟตรงกลางสีขาวไฟเบรก ไอ้สีเหลืองๆมันน่าจะแบบมีเปิดไฟเลี้ยวได้นะ โอ้โหโคตรเท่ทุกคน เดี๋ยวกูขับมาเลยเนี่ยทริปนี้กูขับกูไม่ตัดเลย กูเท่มากเลยอะ ดูดิแล้วเป็นรถที่แบบคุมง่ายมากเลยนะ ได้กล่อง แต่สักพันหนึ่งก็ยังดีฮะ อุ้ยอยู่จะเอาดันขึ้นคาร์ห้าดีไม่ได้ไปแข่งกับบอสคาร์ห้าเลยเนี่ย โอ้ยรถมันคุมง่ายมากเลยอ่ะ ดูดิ อารมณ์อารมณ์คุมง่ายกว่า อาร์ สามสี่ แต่ตูดมันจะออกคล้ายๆ อาร์ สามสี่ ถ้าเกิดจะดิฟอ่ะ อุ้ยเจอกล่องเยอะจังวะ เฮ้ยกล่องเยอะสัตว์ เออไอดีผมมันไม่มีกล่องพูแล้วนะกล่องพูผมใน iPad ไม่มีแล้วถ้าเกิดใน Android ยังมีอยู่ เฮ้ย โอ้โหแบทโมบิลเท่มากเลย อ่ะผมจะเปลี่ยนเลสซิ่งให้หมดนะมันจะอยู่คลาสไหนก็ช่างแม่งอะเลสซิ่งทั้งคันนะบอกเลย คืนคลาสห้าได้ก็ดี <laughs> โอ้โหแต่ของแต่งแพงมากเลยนะ คลาสห้าละ <laughs> ต้องก็ลงคลาสห้าวะ โอ้ยของแต่งแพงมากเลย น่าจะเกินคลาสห้าด้วย <laughs> เรียบร้อยคลาสหก แข่งกับเหี้ยอะไรให้ดูไม่ได้ละเกินคลาสละไม่เป็นไรอะขับลองเร็วก็ได้รถเท่มาก ชุดเกียร์ฮะจัดแม่ง ultimate เลยครับ โอ้ยเหี้ยตังค์ถึงสามล้านเหลือสองล้านสาม อ่าชุดนี้ผมเอาแค่ elite พวกดาวฟงดาวฟอสเอาแค่ elite พอ ลิงจัดมาให้เต็มฮะเพราะว่า มันลง quest อะไรไม่ได้ละเอาแค่นั้นเอาให้แม่งเต็มไปเลย เชี่ย สุดอะ ช่วงล่างผมก็จะเอาให้เต็มเหมือนกันนะบอกเลย ทั้งแม่งแม่งแม่งก็คือรถมันสวยอะคือแบบไม่สวยจริงผมไม่ทำขนาดนี้อย่างจากดูที่ดูหลายๆคลิปอะ หมดแล้วครับหนึ่งล้านบาทผม หมดละ ล้านหนึ่งแสนบาทสองล้านแล้วดิ <laughs> เฮ้ยมีอยู่เออล้านหนึ่งแสนบาทหมดไปละล้านหนึ่ง เอานะขอบสิบเก้าเองเหรอโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ขอบยี่สิบกูบอกเลย นี่ล้อหลังล้อโตไปเลยใส่ได้ฮะไม่ล้นด้วยผมยังไม่ได้ปรับองศาแคมเบอร์นะ ส่วนล้อหน้าผมจะเป็นนี่แล้วกันอ่ะสามแปดห้า อ่ะยี่สิบห้านะครับ มันจะได้ไม่ใหญ่มากน่าจะได้ไวๆหน่อย โอ้โห โคตรเท่ ผมบอกเลยว่าโคตรเท่
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe.
โอ้โห โอ้โห ว้าว เฮีย โอ้เฮีย เฮีย โอ้ย โอ้ยแล้วเนาะโอ้ย โอ้ สุด บอกเลยว่าสุดอะล้านห้า โอ้ยหลังจากคลิปนี้ลงไปผมจะหายไปสักสามสี่วัน อือ เชี่ย โอ้ยชิ้นนี้คือแบบชอบมากตื่นเต้นมากนะเนี่ย โอ้เท่มากทุกคนคือแบบกูตื่นเต้นมากเลยอ่ะล้านห้ากูหายไป ล้านห้ากูหายไปในพริบตา ดูดิ เอ้า ไอ้เหี้ยรถแรงเกิน ไอ้เหี้ยรถแรงเกิน รถแรงเกินเกมเด้งเลย โอ้โห อุ้ย นี่แต่ผมใส่ล้อโตเนี่ย โอ้ถ้าเกิดใส่ล้อเด็กนี่แบบดิฟได้เลยอะดิฟแบบ ราคาของแต่งพอๆกับ อาร์ สามห้า อ่ะ เราจะไปเลยฮะ อุ้ยรถคุมดีนะ คุมดีมากเลยดูดิ การเลี้ยวการอะไรเนี่ย อันนี้ผมเซ็ตช่วงล่างไว้ดีแล้วเนี่ย ช่วงล่างผมเซ็ตไว้แบบมาตรฐานนะรถทั่วไปนะ ไม่ได้แบบลงรายละเอียดเหมือนกับ อาร์ สามห้า อาร์ สามสี่ นะ เกียร์แปดเกียร์กูใช้ไงให้หมดวะเนี่ย แรงครับแรงฮะ แรงมากฮะ แต่เกียร์เยอะไปว่ะ เกียร์เยอะมากเลยเกียร์หกอะแต่ดูใช้งานใช้การได้เกียร์เจ็ดเกียร์แปดอย่าไปหวังอะไรพึ่งอะไรกับมันเลย ว้าว ชอบ เพราะฉะนั้นนะก่อนจากจากกันเกมนี้นะผมขอ ผมขอนะลองน้ำมันเหรียญทองกับมันดูก่อน ว่ามันจะได้ top speed เยอะกว่า อาร์ สามห้า ไหมเพราะว่า อาร์ สามห้า ผมอะเนี่ยสามร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยคือ top speed ของเจ้า อาร์ สามห้า ผมนะ แล้วมาดูคันนี้ว่ามันจะทำได้ดีกว่า อาร์ สามห้า ไหม โอ้โหแบบรถเฮ้ยมันเป็นรถขับสองที่ผมคิดว่ามันขับดีมากเลยอะ ดูดิขับสองเป็นรถที่แบบคุมดีมากเลยอะ ไม่ได้ปัดจนน่าเกลียดอะ ผมบอกเลยใครที่แบบตังค์เหลือๆแนะนำมาแนะนำมา เตรียมตังค์ไว้ด้วยอีกสักสองล้านค่าแต่งรถ ไปฮะน้ำมันเหรียญทองไป เก้าห้าพรีเมียมจัดไปหนึ่งถังฮะเป้าหมายเราคือสามร้อยเกินสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ดูดิ ดิฟเกียร์สามอ่ะ โอ้ตูดออกแบบพอๆกับ อาร์ สามสี่ อะดูดิแต่ออกมาได้ไม่เยอะเพราะผมไม่ได้เซตไว้ไว้ดิฟ บอกเลยนี่แหละ อาร์ สามห้า มึงเตรียมตัวตกกระป๋องแล้ว <laughs> ผมจะออกแบบไม่ปิด traction เลยนะ เฮ้ยแบบปิด traction ไว้ โอ้โหความแรงห่างกันมากเลย นี่แหละฮะ รถที่โลกลือที่แท้ true ว่าผมมีคนขับ ขับ อาร์ สามห้า กันนะ คันนี้แหละคือ the best of the best แล้วเนี่ย โอ้ย เกียร์เดิมก็ให้มาเยอะด้วยฮะ ไปฮะ สามร้อยห้าสิบเจ็ดนะ จะถึงไม่ถึง จะถึงไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงครับ โอ้โห เสียดายว่ะ มันไม่ถึง ถามว่าทำไมผมไม่ขึ้นเกียร์ ขึ้นเกียร์เจ็ดแล้วมันรอบไปไม่ถึงไงไหมเครื่องมันไปไม่ถึง เครื่อง เครื่องมันขับไม่ทัน เครื่องมันขับไม่ได้ โอ้สามร้อยสี่สิบห้าสิบเอง เสียดายว่ะ โอ้ เสียใจอ่ะ ดูดิ รถเลี้ยวดีมากเลย เฮ้ย โอ้โห ผมบอกเลยครับ The best ของ The best อะสำหรับข้าพเจ้าคันนี้นะ บอกเลยคนที่จะซื้อ อาร์ สามห้า ฮะ ไม่ต้องซื้อแล้วครับ อาร์ สามห้า นี่ คันนี้ดีกว่าฮะ Supra Mark ห้า เชี่ย <laughs> ไปจัดตัวเปิดมาอย่างงี้สักคันไหม <laughs> The best of the best ที่แท้ true ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ บอกเลยว่าใครจะซื้อ อาร์ สามห้า ให้ดูคันนี้ก่อน top speed จะได้ไม่สูงเท่า อาร์ สามห้า นะในของในของที่เป็น racing ทั้งหมดนะ แต่ผมบอกเลยว่า feeling ในการขับอะดีกว่า อาร์ สามห้า เลี้ยวดีกว่าขับ อาร์ สามห้า เลยเนี่ยเพราะ อาร์ สามห้า รถมันหนักคันนี้เบากว่า บอกเลย ของแต่งราคาพอๆกันประมาณล้านห้าสองล้านพอๆกันเลยแต่โอ้ผมให้เลยคันนี้สวยมากเลยอะดูดิ สวยทุกมุมอะเชี่ยโอเค คลิปเนี่ยผมบอกเลยนะเป็นคลิปที่กูทำแล้วกูมีความสุขมากเลย <laughs> ก็โอเคครับ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ว่าถ้าแชร์นะก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ see you ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.